ยิ้มมื้อนี้หญิงสิพามาเบิ่งรถขายปลา มาจอดหน้าบ้านปู่พอดี คือรถขายของบ้านเฮานี่แหม นะอันนี้ถ่ายผ่านมุ้งลวดนี่ ห้องนอนหญิงสิอยู่ติดถนน นะคนมาซื้อ เดี๋ยวปู่ก็ออกมา ปู่เป็น เอฟ ซี มีปลาหลายแบบ ดีบ่ เจ้าว่า เนี่ย อันปลาภาษาดัตช์เพิ่นบ่อันภาษาอังกฤษว่า fish เนาะภาษาดัตช์เพิ่นสิว่า vis เด้ นั่น เพิ่นสั่ง บ่รู้เห็นบ่เพิ่นซูมให้ แต่สั่ง ปู่ออกมาแล้วเสียงปู่ ปกติเพิ่นสิมีเมียเดะ คนขายปลาเพิ่นสิมีเมีย บัดคือบ่เห็นเมียเพิ่น เห็นบ่ว่ามันหนาวก็ หญิงบอกว่าสิบสามองศา ปู่ได้ยินบ่วะ แล้วน้องหญิงสิไปบอกปู่ก่อน ว่ารถปลามา ไปบอกปู่กันเด้อห่าปู่บ่รู้ ปู่ได้ยินแล้วปู่ออกมาอยู่ ลักถ่ายเพิ่นต้องเว้าค่อย <coughs> ปู่ส่องเบิ่งอยู่แสดงว่าเลาส่องเบิ่งอัน อันนี้เขาเจ้าซื้อแล้วปู่จั่งสิออกมา นั่น ปู่มาแล้ว ปู่ก็สิซื้อปู่ก็เป็น เอฟ ซี รถขายปลา เอาให้มาเบิ่งส่ำนี้